คำตอบมาแล้ว
ว่า
แจ้งว่า <coughs> ถามแล้วค่ะ พี่สองคนก็ไม่รู้เรื่องเลย อาจมีใครที่ใช้นามสกุลนี้ไหมคะ
คำตอบที่เฝ้ารอเพียงแค่การยืนยัน ตอนนี้ 90% ที่ว่าใช่ เมื่อถูกปฏิเสธเราก็ต้องเคารพและยอมรับกับความจริงนะครับ ก็จบ แค่นั้นแหละ
ก็ถ้าเขาแจ้งว่า
แล้วเขาถามมาว่ายังไง
เขาบอกมาว่าเขาจะขอเบอร์ของน้องคนนี้ได้ไหมจะโทรไปคุยว่าเป็นยังไง อืม
ค่ะ
สรุปว่าไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่พี่ถามแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลย
อือหือโอเค
แต่พี่ก็อยู่ด้วยกันนะพี่ก็ไม่เคยเห็นนะ ตั้งแต่เด็กๆอ่ะพี่ก็ไม่เห็นว่า
อ่า
แม่พาใครไปไหนเลยนะ
อืมมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้พี่ เนาะ
เพราะว่า นามสกุลแสงสุชาติเนี่ยมันมีอีกเยอะเลยอ่ะ
ไม่เอยเข้าใจครับว่าแสงสุชาติมีเยอะเพียงแต่ว่า detail มันมี detail อะไม่มีเยอะไปกว่านี้แล้วครับพี่หมายถึงว่าถ้าไอแสงสุชาติที่มีคุณตาเป็นทหารมีคุณยายเป็น
ใช่
ร้านเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คือหมายถึงพี่หมายถึงว่าญาติพี่น้องอ่ะที่ใช้นามสกุลแสงชาติมีอีกเยอะ มีทั้งที่ได้ติดต่อกันและไม่ได้ติดต่อกัน
อืมโอเคครับพี่ไม่เป็นไร
นี้พี่ก็ อยากจะได้เบอร์เขาอ่ะพี่เดี๋ยวพี่จะโทรอยากไปโทรไปคุยกับเขา
อ้าวถ้าไม่ใช่แล้วโทรไปคุยทำไมอะพี่
อ้าวเพราะพี่ก็อยากจะรู้ว่ายังไงกันแน่
ก็นี่แหละข้อมูลอย่างที่เต้ยบอกนี่แหละ
เออ
ใช่หรือว่ามันมีอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าไม่อยากบอกเต้ยหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่มีค่ะ
<laughs>
พี่บอกหมดเลยเพราะว่าพี่ถามไปแล้วอ่ะก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้
อืม ครับแต่
พี่ก็อยากจะไม่แต่พี่ก็อยากจะรู้ไง พี่ก็อยากจะรู้มันยังไงมันใครมันอะไร พี่ก็ไม่เข้าใจนะ
อืม
แต่ว่าถ้าถามพี่อ่ะตั้งแต่เด็กพี่น้องด้วยกันเนี่ย พี่ไม่เคยเห็นไม่แล้วก็ไม่เคยรู้อะไรเลยนะ
อืมครับมันอาจจะไม่ใช่ไม่มีจริงๆหรือว่าผู้ใหญ่เขาไม่เล่า
ก็น่าเลยแล้ว
ครับ
มันนานมากแล้ว
ใช่เป็น50 ปีแล้วอะ
เออแต่เราก็อยากจะรู้ไงว่ามันยังไง
คุยกับคุณแม่ไหม
แม่พี่เหรอ
ใช่ใช่
โอ้ไม่ได้คุยว่าแม่พี่ แก่มากแล้ว
ใช่ไหมโอเคถ้าสมมุติว่า
อืม
เบื้องต้นน่ะ ปฏิเสธมาแบบเนี้ยเต้ยก็เคารพนะแต่ว่าที่ขอเบอร์ทาง พี่รุ่งมาเต้ยอาจจะยังให้ไม่ได้
เขาก็ชื่ออะไรก็ชื่อลุงเหรอ
พี่รุ่งใช่ให้ได้ให้ไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวเต้ยอาจจะต้องขออนุญาตเขาก่อน
อ๋อชื่อลุง ให้เขาโทรมาคุยก็ได้
เออให้เขาโทรมาคุยก็ได้เนาะ
เออ
ได้ได้ได้ครับผมโอเคได้เต้ยจะได้โทรไปแจ้งเขาได้ว่าเบื้องต้นเบาะแสที่คิดว่าใช่ที่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ หายไปกับกาลเวลาแล้วเนาะ
ค่ะ
ได้ครับผมขอโทษที่รบกวนด้วยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับครับผมขอบพระคุณมากๆเลยพี่
ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จบ แบบไร้เสียง กรีดกราด
แจ้งพี่
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ